สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เราวงสุขสำราญแบนด์นะครับ วันนี้เรามีโปรแกรมที่จะไปเล่นดนตรีที่เด็กอุบล อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป sound check กันนะครับ จะพาไปรับชมบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศ check sound นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ อันนี้คือพี่เอกนะครับ หัวเรือใหญ่ ทั้งสองท่านนะครับ
ครับพี่อาร์ต
สวัสดีพี่อาร์ตนะครับ หัวเรือใหญ่ครับผม
พี่ออสครับ
สวัสดีพี่ออสครับ
นะครับ
คุยกับพี่ออสดีๆนะ ไม่งั้นปรับเสียงกีตาร์ไม่ดีนะ
มาเพื่อให้ปรับเสียงให้ให้ดับทุกอย่างครับเล่นไม่ได้ อ่าถึงมาถึงแล้วนะครับ ทีมงานกำลัง เซตกองอยู่ ไหนวะ เออ ตอนนี้มิวสิกกำลังจะตั้งกองให้มันเป็นกองกว่าเดิมครับ พี่ออสนะครับ
คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเบสตรงนี้
ต้องเอาตู้มาตั้งไหมครับ
ใช่ใช่
เนาะเรียงกันเนาะ
เป็นหน้ากระดานหมดเลย แต่เรามาก่อนเราก็เอา กีตาร์ตรงนี้ก็ได้นะ ให้เป็นคนแรกไป
ได้มาสองตัว
ตรงนี้ตรงนี้ก็กีตาร์คนเดียว ก็ตามตามที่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 คุณมา กองอยู่นี่ใช่ไหม ปึ๊บคีย์บอร์ดจะอยู่มุมขวามุมมุมของนี้เป็นหน้ากระดานนะเป็นหน้ากระดาน
อ๋อนึกออกครับ
เออแล้วก็เบสหน้ากระดาน
อ๋อ
กีตาร์ก็หน้ากระดานเหมือนกัน
ครับ
แต่ฝั่งนู้นจะเป็นพื้นบ้านฝั่งนู้นเราต้องขึ้นจุดที่ตรงนี้นะ ที่จุดที่แถวนี้นะที่แถว
ประมาณเสานี่
เออนี่แหละ
ตอนนี้เราก็เห็นสาวๆอยู่กลุ่มฝั่งทางนั้นนะครับ แล้วเราจะไปดูกันว่าเขาทำอะไร
ไป
ยังไม่แต่งตัวกันเหรอ
สาวๆทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังจะเขียนตกแต่งซุ้มนะคะ เราได้ช้อนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
เอฟ ซี ตัวน้อยๆครับ
เอฟ ซี วงอะไรครับ
เอ่อวงทุกวงครับยกเว้นสุขสำราญ
โอ้ ตอนนี้พี่ยิ้มเราเป็นงานมากนะครับเอ้ย
พี่ฟี่
ครับ บอดแม่งเลย
โอ้
ครับ
อยู่อยู่วงไหนคะตอนนี้
โดมินิกโดมินิกครับ
วันนี้มาเล่นกันใช่ไหม
ดูเฉย
ต่อจังเลย
อันนี้ให้น้องลือเล่น
ต่อจังเลยครับ พี่ชายผมครับพี่ชายผม
อะไรเนี่ย ครับไปครับไปครับ
สวัสดีค่ะพี่พลอยฟ้า
สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มารีค่ะ
วันนี้มาแสดงนะคะรู้สึกยังไงคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามันมีมันมีหลายวงอ่ะเล่นเพลงเดียวกันด้วย
ใช่ก็ ค่ะพี่ชื่ออะไร
ครับชื่อพี่ทองพอครับ
มาจากวงอะไรคะ
จากโรมินิกครับ
โรงเรียน
นาลีนครับ
วันนี้มาเล่นรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
รู้สึกร้อน นิดหน่อยครับ แต่ก็สู้ๆครับ
พี่เล่นเครื่องอะไรคะ
กีตาร์ไฟฟ้าครับ
เมื่อกี้พี่เพียงพอเยอะๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ สวัสดีครับเราไข่เจียวไหมครับ ไม่ได้หวัดดีไม่ได้หวัดดีเอง
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อขิมค่ะ
เออเป็นนักร้องนำวง เอ็ม เอ็ม Band ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามฝากช่องทางอะไรอย่างนี้เหรอคะ
สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube นะคะ จะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ
แนวเพลงเป็นแนวเพลงประมาณไหนคะใน
จริงๆวงเราก็เล่นเกือบๆทุกสไตล์ค่ะ ออกแนววงวาไรตี้แต่ว่าเวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวร็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปฟังกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับมือกลองสุขสำราญครับล้อเล่นครับ
อะไรอ่ะ เอาเอาส่งให้มันครบรอบ
แล้วก็อยู่กับเพลงไทยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราขโมยกล้องขุดต้นมา อยู่กับน้องมิวสิกนะคะ น้องอันนี้มาทำอะไรคะเนี่ยเออตอนนี้ยุ่งยากไหมคะ มีปัญหาไหมคะ ไม่มีครับ ขมาว
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ขอ sound check ครับ
ตอนนี้เล่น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 อะไรคะนี่
พิณครับ
อ๋อพิณเนาะ
ครับผม
แต่ตัวมันไม่เกี่ยวข้าวเพิ่งมานะ
ไม่ได้มาเล่นครับโดนจ้างมา
โดนจ้างมาเท่าไหร่คะเท่าไหร่
ห้าบาทครับเจอตามริมทาง
ต่อไปก็จะเป็นมือเบสของเรานะคะ มือเบสคะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาดีดเบสครับ
ตอบสิว่าทำมาทำวันนี้มาทำอะไร
มา sound check check sound ครับ
เออเอาตอบ
วันนี้ไม่ใช่ตอนนี้
เออตอนนี้
มาดีดเบสครับ
เฮ้ยนะคะ เราไม่ได้คำตอบจากเขาหรอกค่ะ สภาพอากาศเป็นไงคะครูต้น
ก็อากาศเย็นสบายครับ เหมือนหิมะจะตกเลยครับ ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ครูครูครูอย่าแกล้งพูดสิคะ
เอาก็จริงๆเนาะเหมือน
มันอยู่แบบประเทศเกาหลีอะไรแบบนี้เนาะ
แม้อยู่เกาหลีก็อย่างนี้แหละครับเกาหลี
ตอนนี้เราก็ออกจากเออลานกิจกรรมแล้วนะคะกำลังจะไปแต่งตัวบางอยู่ สวัสดีนะคะ ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะแต่ว่า เราอยู่ในธีมชุดวงโยนะคะ เราเราเจอเออคนสวยๆกันนะคะ ซึ่งแต่งตัวเป็นคอสเพลย์เราจะไปสัมภาษณ์เขากัน วันนี้เขาเป็นตัวละครอะไร
เป็นมิกุสโนสองพันสิบแปดค่ะ
ลักษณะของตัวละครนี้เป็นยังไง
ก็จะมีสีสีขาวนะคะจะเป็นชุดเหมือนกิโมโน
มีชุด
ก็
เขามีอยู่กาโอเลสกับ yellow เขาทำขายตอนนี้นะดูออกมาแล้ว
มากเลยค่ะ วันนี้เขาเป็นตัวละครอะไรคะ
ตัวเป็นอะไรคะ
เป็นฮามาโมะค่ะเวอร์หมาค่ะ
แต่งตัวตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
โอ้เที่ยงครึ่งเลยค่ะ
ตอนนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นพาวเวอร์ค่ะ
แต่งตัวนานไหมคะ
สามชั่วโมง
โอ้สวยมากค่ะ ค่ะ
วันนี้แต่งเป็นไรเดนค่ะ
ตอนนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นมิสะค่ะจากเรื่องเดธโน้ต
อ๋อพี่แต่งตัวนานไหมคะ
ก็แป๊บเดียวค่ะ
เผื่อมีคนจีบฝากไอจีได้ไหม ไอจีอะไร
อ้าว
ว้าย
อุ้ย เป็นคุณตาค่ะจากอ่าวันพีซทีเลสค่ะ
ชื่อแอลครับผม
ชื่อคิวค่ะ
แต่งตัวเป็นตัวอะไรคะ
คอเป็นฮาวค่ะ
แอลจากเดดโนตครับผม
เท่มากค่ะ เหมือนตัวที่อยู่ใน อาร์ โอ พี เลย
ไม่ใช่ครับ ตัวในเกมตัวละครในเกม
อ๋อหล่อมากค่ะขอบคุณค่ะ
แต่งเป็นเคนมาจากเรื่องไฮคิวค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับศิลปินค่ะตอนนี้เราเป็นศิลปินกันเรียบร้อยแล้วเราเป็นศิลปินครั้งแรกในชีวิต
เมื่อกี้พี่คนนี้เขาคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ ตอนนี้เขาว่างแล้วพี่ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะพี่ทอฟฟี่นะคะ ศิษย์ศิษย์เก่ารุ่น รุ่นรุ่นตึกไม้ค่ะ ถ้าใครทัน ถ้าใครทันรุ่นรุ่นตึกไม้ตรง อ่าลานหน้าเสาธงจะมีตึกไม้ชั้นหนึ่งรุ่นนั้นแหละ ประมาณเมื่อ สามสิบปีที่แล้ว มาให้กำลังใจน้องๆค่ะวันนี้ ร้อนมาก
จะเดินไปถามทุกคนกันค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างคะเริ่มจากหัวหน้าวงเลยค่ะ รู้สึกไงคะ
ร้อนมากครับตอนนี้
อ๋อ
มีความตื่นเต้นเลย
มีความตื่นเต้นไหมคะที่แบบได้มาออกงาน
ค่ะ
งานแรกงานแรกในปี
ตื่นเต้นมากครับได้เห็นสาวสวยครับ
แล้วก็จะมาหาคนต่อไปนะคะ เป็นพี่เมย์ของเราค่ะอันเล่นเครื่องอะไรคะ
อันโต้ค่ะ
สวยไหมคะคนเล่นอันโต เรนเนอร์ก็สวยนะคะ สวย มือทำเป็ดเขาเรียกมือปะวะเออแหละเนี่ยค่ะพี่ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ของไข่ส้มค่ะ
เล่นเครื่องอะไรคะ
เล่นคลาริเนตนะคะ
แบนพร้อมแล้วยกมือให้พี่หน่อยครับ พร้อมยกมือให้พี่ครับอย่าอยู่กับที่นะครับ โดมินิกถ้าพร้อมแล้วยกมือแล้วอยู่กับที่นะครับ
นั่งคุบจังหวะกันแล้ว
สุขสำราญแบนด์ พร้อมแล้วยกมือพี่นะครับ อยู่กับที่นะครับ เราดื่มไปกินเนี่ยเอากลับไปด้วยที่เต็นท์เรานะครับพี่ฝากด้วยนะ
มันร้อนมากค่ะทุกคน แต่มันก็สนุกมากนะคะทุกคน
ครับผม โอเค
อ่ะ ทีนี้ พี่อยากให้เราเงียบแล้วก็ฟังก่อนเนาะ
อ่านเราฟังไปด้วยกันนะครับ
นะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีดอย่าเพิ่ง เคาะ
นี่ค่ะ เราก็ไปถามหลายคนมาแล้วนะคะ เราก็กลับมาหาวงเราอีกแล้วค่ะ พี่เมย์ทำอะไรคะ ร้อนค่ะ ร้อน พี่เอ็ม ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนเลยค่ะ ดูเหงื่อ
ค่ะเราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนของเรากันนะคะ
กว่าจะชุด
ผอคะ
ว่าไงลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเชียร์สุขสำราญแบนด์นะคะ อ่ะ รองนก แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ เยี่ยมมากๆเลย สู้ๆค่ะ โอ้ยแดด
มีคน
<laughs>
นี่คือหลุดออกมาจากอนิเมะนะครับ หลุดมาจาก เกมนะฮะ กลุ่มแรกครับโอ้โห อ่ะกลุ่มที่สองเดี๋ยวขอขอทางให้หน่อยนะขอทางให้หน่อยนะ ได้แล้วโพสเลยได้แล้วโพสเลย วันนี้มาเยอะมาก อ่ะโพสก่อนโพสก่อน อ่ะ โพสทักทายคุณผู้ชมเลยนะฮะโบกไม้โบกมือนะฮะเราแต่งตัวมา หล่อสวยกันทุกคน วันนี้คุณจะได้เห็นพลังนะฮะของ น้องๆ อ่ะหยุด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 ทักทายหน่อยทักทายหน่อย โอ้โห หลุดหลุดมาได้ยังไงนะฮะ จากมังงะหลายเรื่องนะฮะจากอนิเมะหลายเรื่อง เอาเสียงปรบมือมาเรื่อยๆเสียงปรบมือมาเรื่อยๆ นี่ Resident Evil ก็มา โอ้ อาอยู่แล้วหันหน้าไปหาผู้ชมหน่อยอยู่แล้วหันหน้าไปหาผู้ชมหน่อยเนาะ มาไรเดอร์ก็มา ขอเสียงมาไรเดอร์เร็ว หมุนเข็มขัดไม่ได้นะฮะถ้าหมุนเข็มขัดนี่คือหายไทยหัวใจศิลป์ มาไรเดอร์ไม่หมุนเข็มขัดนะวันนี้ หมดยัง
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึง การแสดงวงสตริงแล้วนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไป ไปดูวงโรงเรียนเรา
ถ่ายคลิปไม่ถ่ายอะไร
ถ่ายคลิปค่ะ
เอาโอเค ครับผมก็ ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สนุกสนานมากสนุกไหม
สนุกค่ะ
มองเป็นอะไรอ่ะ
หมวกดูด
มองดูด <laughs> โอ้เนี่ยช้าชัดๆอ๋อเดี๋ยวก็ปิดคลิปหน่อย ก็วันนี้เป็นยังไงสนุกไหม
ทำไมไม่ไปปิดโรงเรียน
ปิดเถอะหน่อย แสดงทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นลงหมดแล้วนะครับ ก็ ต่างคนก็ต่างทยอยเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ ทางพวกเราเองก็จะเดินทางกลับกันครับ เดี๋ยวยังไงไปต่อกันที่โรงเรียนครับผมไป
หรือเขากลับเอง กลับรถพยายามกรีดทำไม ตกใจค่ะรถติด บ๊ายบาย เราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน รอครูเปิดห้อง
เอาเอาเอาของนี่มาไว้ในห้องก่อนแล้วค่อยนั่นว่ากัน
ครูปิดห้อง เอ้ยปิดเครื่อง เอ้ยปิด ปิดคลิป
ปิดไปแล้วไง
ยังไม่ปิด ครูบอกครูจะปิดโรงเรียน
โอ้โห เอามาปิดคลิปหน่อยนะให้กูท็อปปิดคลิปหนึ่งสองสามอ่ะช่วยกันปิดคลิป
ปีคลิปค่ะวันนี้สนุกสนุกมาก แต่ว่าไม่กล้าเต้นเพราะเราแก่แล้ว
พวกเราก็ขอติด
ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ อย่าลืม
ฝาก
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กิ้งกิ้งกิ้ง
อย่าลืมกดเพจสุขสำราญแบนด์แล้วก็ช่องสุขสำราญแบนด์
หน่อยขอหน่อยขอหน่อย นะคะ
บ๊ายบาย
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากตามพวกเราด้วยนะคะ พวกเราลงคลิป
ใช่ค่ะ
น่าจะลงคลิป อาทิตย์ละหนึ่ง อี พี นะคะ อย่าลืมมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้อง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 
น้ำใจนะครับ
ปิดกล้อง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 เน่